สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวทุ่งนายามเย็นนะคะ ค่ะ มาดูบรรยากาศทุ่งนายามเย็นๆนะคะ ข้าวขึ้นเต็มเลยนะคะ จะทำนาต่อแล้วค่ะ น้ำเต็มเลยนะคะ ค่ะ รอรถตีนาอยู่นะคะ รอรถอยู่นะคะ นู่นน่ะครูเกิลใช่เปล่าน่ะ น่าจะใช่ เดี๋ยวก่อน จะลองเรียกซิว่าใช่ไหม ไกลมาก ใช่ใช่ ไปไหนมาเขาเนี่ย ครูเกิล ครูเกิล แปลว่าเห็นปุ๊กแน่ๆเลย ครูเกิล ครูเกิล เร็ว มานี่เร็ว นู่นนู่นตรงนู้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะคะ วิ่งมาวิ่งมาอย่างแรง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขี้โคลนเต็มเต็มเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ดูวิ่ง100 เมตร โอ้โห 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 ดีใจเหรอ ฮะ ดีใจเหรอ ฮะ ดีใจเหรอ มาทางไหน ฮะ มาทางไหน มานี่ โอ้โห วิ่งดีใจ บรรยากาศดีมากเลยขี่จักรยานมานะคะ มา ไปไป ไปไป เร็วเร็ว เกิน ครูเกิล อุปกรณ์พร้อมนะคะ การจะคาดนานะคะ อุปกรณ์พร้อมจ้ะ รอรถมาตีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยคาดนะคะ ครูเกิล เร็ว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  เร็วลูก แม่ไปแล้วนะ น้ำเยอะมาก ไปละ เดี๋ยวเขาก็ตามมาเองแหละ วิ่ง แปลว่าไปบ้านแล้วไม่เห็นจักรยานปุ๊บ อ้อมทางนู้นนะถ้ามาทางถนน เขาจะโดนน้องหมาหลายตัวนะคะ เขาก็รู้จักเอาตัวรอด ฉลาดมาก เกินมา เร็วๆ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วเร็วๆ เกิน ครูเกิล ครูเกิลครับ ครูเกิลครับ เร็วๆหน่อยครับ เร็วๆ เอาเมื่อกี้ไม่เหมือนกับดีใจเหมือนเมื่อกี้เลย ไม่ต้องไปมองเขา มานี่ไป ไป ไป เร็ว เร็ว เร็วเร็วแม่เดินถอยหลังนะเนี่ยเดี๋ยวล้มเร็ว เร็ว เร็ว ดื้อและดื้อ ครูเกิลดื้อค่ะ ครูเกิลดื้อนะคะ อ้าวเดินไปดูสิ เดินไปดูสิเขามองอะไร มองน้องหมา มองอะไรอ่ะ หืม เดี๋ยวถ่ายครูเกิลคู่กับรถไถนาก่อน เดี๋ยวงวดนี้คาดนา จะให้ครูเกิลลงท้องนาด้วยนะคะ ครูเกิลครูเกิลครับ ครูเกิลครับ นู่นนะคะ มองบ้านนู้นบ้านหลังสีฟ้านู่นนะคะ ก็มีสาวเยอะ ครูเกิลครับ เห็นแต่ข้างหลังนะครับ ครูเกิลครับ เห็นแต่ข้างหลังนะครับ จักรยานแม่อีกบังอีกไปเถอะปะ ไปดูนกลูก ดู เอาทีนี้นอนเลย บรรยากาศ นอนทำไมอะ เดี๋ยวดูสิดูตรงนี้ดิ สวยมากครูเกิลหล่อมากลูก อุ้ยยุง หล่อมากลูก ท่ามกลางพระอาทิตย์ในนาหนูหล่อมากลูก หล่อสุดๆหล่อจริงๆ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยว หาวอีกแล้ว ครูเกิลครับ ครูเกิลครับ หนูทำอะไรครับ ครูเกิล ครูเกิล ได้แต่หาว หาวอยู่นั่นแหละ ครูเกิลครับ ไม่ต้องไปมองเขาลูก ไม่ต้องมองเขาลูก อุ้ยยุง จับภาพครูเกิล หล่อมาก มืดไปหน่อย ข้าวขึ้นเต็มนาเลยนะคะ จะเป็นข้าวดีดนะคะ ข้าวดีด ข้าวดีดขึ้นเต็มนา ค่ะ ดูความน่ารักของ Google นะคะ เสียดายเขาอายุเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น เก่งมากเลยอ่ะ ไม่รู้ ว่ารู้ได้ยังไงนะคะว่าปุ๊กไม่อยู่บ้าน อ้อมทางนู้น อ้อมจากบ่อตก เอ้ย บ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาปู่ปุ๊ก แล้วก็อ้อมมาทางที่ปุ๊กไปเก็บเห็ดโคนนะคะ เขาไม่มาทางถนนนะคะ ฮะ บรรยากาศดีมากเลย สาว สาว สาวมา สาวมา สาวมาใช่ไหม หืม สาวเขาเปิดประตูใช่ไหม หืม นี่เดี๋ยวก็โดนหมีแพนด้า2ตัวคู่แฝดไล่นะ แม่ไม่รู้นะ ค่ะคลิปนี้นะคะ ก็พา มาดูทุ่งนาบรรยากาศเย็นๆนะคะ กับครูเกิลนะคะ หล่อๆนะคะ ย้อนแสงอาจจะมืดนิดหน่อยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า นั่น สาวออกมาแล้ว สาวออกมาแล้ว ลงน้ำไหม โอ้ย มีการมองน้ำด้วย มีการมองน้ำด้วยนะคะ มีการมองนาด้วยนะคะ พระเอกมิวสิกค่ะ ขอต่ออีกสักนิดนะคะ พระเอกมิวสิก เดินรอบนะคะ <laughs> นอนค่ะ นอน ค่ะ ต่ออีกสักนิดนะคะ ค่ะ โชว์ความหล่อนะคะ ค่ะ ขอบคุณมาก